เลขทะเบียนนายก ตรงกันเป๊ะกับเลขหลวงปู่เดือนชัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ ครับวันนี้แอดก็ได้นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเลขทะเบียนนายก รัฐมนตรีนะครับออกนอกพื้นที่นะครับ หมายเลขทะเบียนนายกก็เป็นหมายเลขนะครับเก้าเก้าเก้านะครับซึ่งนะครับหมายเลขทะเบียนนายกนะครับไปตรงกับนะครับ หมายเลขทะเบียนนะครับของ หลวงปู่เดือนชัยที่เจิมรถนะครับ หมายเลขของหลวงปู่เดือนชัยที่เจิมรถนะครับก็เป็นเลขห้าหกเก้าเก้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงปู่เดือนชัยนั่งคันไหนออกคันนั้นจริงๆครับสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ